สองเสื้อ สองกางเกง และหนึ่ง accessory เอาจริงไอ้นั่งเช็คทุกวันว่าออเดอร์เริ่มส่งหรือยังนึกออกปะเรานักบาสที่ชอบก่อน เรามีรอดแมนแชคิลโอนีลเคอรี่พอได้ไคเดียววิ่งเลย ถ้าได้หนึ่งในสามคนนี้จะดีใจเป็นพิเศษ อันนี้น่าจะไม่เคยขาย ด้านหลังรู้สึกคุ้นๆแต่ด้านหน้าไม่ค่อยคุ้น ก็คือ Morning White ครับ เห็นหน้าเลยอะไคเรียววิ่ง คือคนที่เคยมาไทยแล้วไอชอบไปซื้อรองเท้าเขาอู้แต่คอลเลคชันโหดอยู่นะ คือเป็นลายแบบเขาเต็มๆเลยอะ
ไอ้แต่
ไม่รู้มีขายไหมแต่รู้สึกว่าไม่นะ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้น่าจะไม่ อันนี้ไม่ได้เป็นทีมอะไรเลย ก็แค่เป็นลายเฉยๆอันนี้ accessory
เอาไว้ห่วงไว้แบบห่วงพวงกุญแจรวม
เจสันเททัมไหมใช่ เจสันเททัมครับ เป็นตัวนี้น่าจะเคยเห็นแล้ว น่าจะของออกไปแล้ว รวมแล้วสี่อย่างคิดมาแล้วนะเพราะบอกว่ามันต้องใส่เข้ากันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเวลาใส่จริงแต่ก็hooplife เนี่ยติดตามมาแล้วประมาณ น่าจะปีครึ่งจำได้ว่าปีที่แล้วมันออกแพ็คมาแล้วไม่ได้ซื้อ เออช่วงนั้นไม่มีตังค์พอดี พูดจริงก็feel good มาก เพราะว่าทุกอย่างพอเป็นแบรนด์ไทยที่ทำได้ดีขนาดนี้มันก็โอเคนึกออกปะเออสุดท้ายก็คุ้มกัน2,000 บาท แล้วก็ไม่ว่าจะออกคอลเลคชันอะไรมาอีกก็เดี๋ยวรอซื้อต่อครับ